โดน ไหว ไหวปะ ทิ้งไหม สวาย หลุดขาด รอบนี้ต้องไม่พลาดแน่นอน
เหรอ
<laughs> ไม่พลาดเปิดไมค์ <laughs>
ตัว
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง yoshi Fishing ครับผม วันนี้ก็พามาตกปลาบ่อ กังหันลมครับผมฟิชชิ่งปาร์คครับผมแถวรังสิตครับผม ครับผมเดี๋ยวลงไม้แรกเมื่อกี้ <laughs> ลงปุ๊บบุ๊บไปเลย ไม้แรกตอน8 โมงเกือบ8 โมง ลงบุ๊บไปเลย
บุบเลย มิดดอกเลย จะกันพุ่งแล้วผมจะวิ่งไปแล้ว
โอ้โห
ก็ค่อยถอย
ขึ้นไกลเกินสบาย ไม่ทิ้งเซฟก็สละยานอย่างเดียวครับ เสียบถูกไหมเช็คก่อน <laughs> เส้นไวไง โอ้โห พักหน่อย โอ้โหโดนตัวแรกก็สบายเลย
ไหวเลย
โอ้โห
ส่งกล้องเขาหน่อย
โอ้ย
น่าจะดงมันเลยแล้วเนี่ย
ดงหวายเปล่าไม่รู้
โอเคนะใช้ได้ใช้ได้
โอ้โหใส่ทะลัก
ตามปาเก็ตกันต่อไปครับผม
โอ้ โอ้โอ้ ลูก ครับผม ลูกสวายเดี๋ยวปล่อยครับเอากลับไม่ได้ ไป สับเลย
หนึ่ง
แตกหนึ่ง ต้องหลบเอาแล้วแหละ กินเบายึกยือยึกยืออยู่นะ ใส่แตกไป ใส่แตกหนึ่ง นู่นไปแล้ว
ไปบอกผู้ใหญ่บ้านแล้วนะ
<laughs> อย่ามานะผู้ใหญ่บ้านนะ พาผู้ใหญ่บ้านมาอีกถล่มอีกเรียบร้อยเลย แตกแล้วแต่ปลาที่เราไม่ต้องการครับ เราต้องการ ปลา ตะพีไอ้ปลานิล มาเยี่ยมก่อนเลยครับ
ถือว่าโอเคโดน
โดนจะเหลือเลยครับสีข้างเลย <laughs> อาจจะว่ายมาดูเหยื่อแหละ อร่อยเปล่าวะ เบาจริงนะเพลิน โดน ไหว ไหวปะ ทิ้งไหม ไหวปะ เฮ้ย ยี่สกยี่สกยี่สก ใจเย็น โอ้โห
กิน18
เอาละครับนะเพลินโดนแล้วครับ เอามา จับโชว์ โหกินเบามากอะ แตกหนึ่งแล้วครับนะเพลินแตกแล้ว ตอนสับอยู่ อ่ะโชว์หน่อย สุดยอดครับ
โอ้โหอีสก
ยีสกมายังไงกิน
ไซโลครับ
18อ่ะ
กิน18ครับ <laughs> ระยะงัดตะลิ่งครับผม
โอเคครับ
เอาละครับตัวแรกครับหมานๆครับ
เอาแตกหนึ่ง <laughs> เอาแล้ว งานเข้าผมแล้วครับตอนนี้ ลุยกันต่อ แสบจริงเลยนอนกิน
อะไร
โอ้โหแสบตัวให้นี่ไง นอนกินอย่าง
เกี่ยวท้องนิดเดียว
นึกว่าไม่โดน
เนี่ยเกี่ยวแค่นั้นโอ้ ขอเดียว
เข็มปากมั้งนี่
ไม่มี
เนาะ เขียวคีบโอ้โหนั่นคีบทับนอนกินเลย
เออคีบกด ขนาดตัวแค่นี้นะ
ตัวใหญ่ไม่ต้องพูดถึงครับกินเบามือถือ พี่จะเอากู้ขึ้นเฉยๆนะเมื่อกี้นี้เก็บเบ็ดขึ้นเฉยๆ ปลาออกก่อน <laughs> เดี๋ยวเหลือเบ็ดอยู่ โอ้ครับผมกระชังลงน้ำแล้ว เอาเบ็ดออกให้พี่หน่อย ชังลงน้ำแล้วจ้ะ ตัวนิดเดียวนะ สับวิ่ง
มันกดแต่เมื่อกี้แล้ว
กดแต่ตอนนั้นแหละยับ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 อยู่ เสียจริงๆเลย
สับแรงไม่โดน สับเปลี่ยนเหยื่อโดน
อ้าว นับหนึ่งครับ นับหนึ่งแล้วจ้า ตัวแค่นี้กินนอนกินเลย นอนเป็นเสือเลย โอ้ตัวใหญ่ไม่ต้องพูดถึงนะเพื่อน มันไม่ได้นี่อย่างเดียว
นี่ปลาเก๋านะเนี่ย ดูสีเปลี่ยนสีแล้ว
ปลาเก๋าหรือปลาเก๋า
ปลาเก๋า
น่าจะเก๋าอะ มีตัวอยู่ ตักงัดเลย ปลดล็อก ปลดล็อก เขาปลดล็อกแล้วครับ
โอ้ให้มันได้ในฝันนะครับ
ปลดล็อกแล้วครับโชว์กล้องนะฮะ
โอ้
ผ้าดีกว่าผ้า
โหนะ วนอยู่ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเนี่ยสับมันไม่โดน
คอเล็กไง มือ
มันขอใจไหม
ย้อนแสงมา
ไม่ทะลุเพราะมันเกาะตัวนี้
ย้
ครับ
อนทางนี้ ได้อยู่ได้อยู่ นี่เลย โอเคครับผม
โอเคครับโอ้โหประสบความสำเร็จครับ
ปลดล็อก
ปลดล็อกปลาเก็ตจากดงปลาหนังครับผม
โอเค หลังไว้ งัดลอยงัดได้ไหม ถูกไหม เขาอีกแล้วมาฮอตเดี๋ยวนี้
สับโดดครับ วันนี้โอ้โหเต็มปากครับ ยี่สกแว้นครับ
เห็นอยู่
ใสสวยครับ โอเคครับ
โอเค สวย หลุดขาด ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับเดี๋ยวมาดูผลงานวันนี้กันครับ หลุดขาดไม่นับ
ถือว่าประสบความสำเร็จครับ งัดปลาเก็ตในดงสวายนะครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวดูของน้าเพลินครับผม นี่เขาเป็นพระเอกวันนี้
นำหนึ่งตัวครับผม
โอ้โห
ที่ศพสอง
โอ้แต่
ปลานิลหนึ่งครับ
นินไซส์ใหญ่อยู่นะ
ใหญ่เยอะครับ
โอเคครับผม
โอเคครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวยงามครับผม ไซส์สวยๆ ไซส์สวยอยู่นะ ไซส์ใหญ่เลยครับตอนนี้ สับหลุดปุดขาด ฉายาเขา โอเคครับผม